คือตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนระวังตัวตั้งแต่เด็กแล้วคือด้วยความที่ว่า
คือไม่ได้มีทำอะไรชั่วๆไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรชั่วไว้นะผมเป็นคนคิดก่อนพูด ก่อนทำอะไรก่อนพูดอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนคิดเยอะไม่ได้แบบว่าพูดไปเรื่อยหรือว่าเฮฮาอะไรมากมายเป็นคนจริงจัง
อืม
ความจริงจังและซีเรียสมันอาจจะเกิดจากการที่เราเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งครัดหรือเปล่าคะมีผลไหม
ผมว่าคือคนส่วนใหญ่ที่โตมายังไงก็คือตอนเด็กๆเขา มันอยู่ที่ว่าเด็กเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงอะไรด้วยครับคือตัวผมเองเนี่ยคุณพ่อผมเป็นนักบิน
ค่ะค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เขาจะมีความตรงต่อเวลามีวินัยสูงมากมีความเป๊ะนะครับเราคล้ายๆทหารนะคือผมก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้นก็คือแบบ
ค่ะ อืม
จะพูดอะไรจะคิดอะไรจะทำอะไรเนี่ยต้องมีเหตุมีผลไม่ได้พูดไปเรื่อยอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
เห็นบอกว่าในบ้านก็จะไม่ค่อยมีการแบบว่าพูดจาแบบตลกหรือ ไร้สาระเอาจริงๆบ้านพี่ไร้สาระ <laughs> อย่างนั้นกันถูกไหมคะหมายถึงว่าเราก็จะคุยกันแต่ในเรื่องที่แบบค่อนข้างเป็นจริงเป็นจัง
ใช่จะค่อนข้างจริงจัง
ในบ้านนี่นะ
ในบ้านครับผม คือผมเนี่ย
ไม่ค่อยหัวเราะกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ค่อยมีเลยอะ
จริงเหรอ
ผมโตขึ้นมาด้วยความสงบคืออยู่แบบสงบสงบจริง
ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องอยู่อย่างสงบอะคะ
ๆตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเรื่องปกติฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือแบบเราไม่ได้มีการเล่นมุกก็คือเวลาคุยกันก็คือแบบเป็นแฟกต์เป็นความจริงคุยกันถึงชีวิตวันนี้ผ่านทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีการเล่นมุกอะไรขนาดนั้นจนกระทั่งแบบคือผมโตขึ้นมาเนี่ยพอผมมาเริ่มอยู่ม.ปลายเริ่มอยู่มหาลัยผมก็เลยได้เห็นผมไปบ้านเพื่อนพ่อแม่เขาเฮฮาเล่นมุกอะไรเงี้ยผมเพิ่งเคยจะได้แบบ
ค่ะ คุณรู้จักการเล่นมุก
รู้จักกันเล่นมุกใช่เมื่อตอนแบบโตมาแล้วอะไรเงี้ย
คือคุณแม่ก็เป็นไหมฮะหรือไม่หลักๆแล้วเพราะคุณพ่อเป็นคนจริงจังทุกอย่างมันก็เลยถูกเกียร์ไปทางนั้นหมด
ก็เป็นทั้งคู่นะ
อ๋อคุณแม่ก็ซีเรียสเหมือนกัน
คือ เขาไม่ได้ซีเรียสแต่เขาไม่ได้มาเล่นมุกหรืออะไรกับเรา
เราเคยลอง
ดุไหม
คุณพ่อคุณแม่ดุ
อ๋อ
เด็กๆเด็กๆเป็นคนดุนะฮะ คุณพ่อเนี่ยคำพูดเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นคำขาด ที่ว่าบอกให้ทำอะไรเราต้องทำนะอย่างเช่นตื่นเวลานี้กินข้าวเวลานี้ ก่อนนอนต้องทำอะไรอ่านหนังสือ ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในความปกตินั้นเรารู้สึกว่ามันทรมานหรือแบบอ๋อเครียดจังเลยอึดอัดจังเลยหรือก็รู้สึกว่าแค่
อึดอัดไหม
ถามว่าอึดอัดไหมมันก็มีบ้างแหละตอนนั้นเราก็เด็กเนาะเราก็มีความร่าเริงมีอยากจะทำนู่นทำนี่บางทีไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้อะไรเงี้ยแต่คือแบบมันก็ถูกตีกรอบไปอะไรเงี้ยครับให้เราแบบ
ค่ะค่ะ
ปฏิบัติตามบางทีเราก็ น้อยใจนะบางทีแบบน้อยใจคุณพ่อที่จะไม่เห็นบ้านเพื่อนเขาไม่เห็นต้องซีเรียสขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยก็มี
แบบมีดื้อๆใส่บ้างไหม
คือเด็กๆผมไม่ค่อยดื้ออะไรเด็กๆผมจะกลัวผมจะเป็นคนที่แบบ
ค่อยมาดื้อตอนโตเหรอ
เงียบ ตอนโตก็ใช่เพิ่งเริ่มมาดื้อตอนแบบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากมีความคิดเป็นของตัวเองอยากจะ
ค่ะ
ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบถูกตีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเวลาแบบไม่ทำตามเนี่ย
โอ้บ่อยครับเด็กๆโดน
เด็กๆโดนตี
ขนาดไม่ดื้อนะ
บ่อย ถ้าผม ทำอะไรอย่างที่เขาบอกให้ทำแล้วผมไม่ทำอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบ
อืม
มีการสั่งสอนแหละ
เวลาเขาดูแบบรายการอะไรตลกตลกเขาขำไหมอะ
เขาไม่ค่อยดูอะไรที่แบบรายการตลกหรือว่าหนังตลกไม่ค่อยดูครับเด็กๆผมโตมาผมจะดูอะไรที่แบบดูหนัง feel good มากกว่า
เราจะเริ่มมีความรู้สึกไหมคะว่าเราจะต้องแบบ อยู่ข้างนอกเราจะเริงร่าแต่อยู่ข้างในบ้านเราก็กลับมาแบบเราเริ่มมีโลกสองใบแบบนี้ไหม
เหมือนต้องปรับโหมดป่ะต้องปรับโหมด
จริงๆมันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับเหมือนคนที่เป็นกระเทยแล้วกลับบ้านก็ต้องกลัวแอปแนนอะไรอย่างเงี้ยคือผม
ต้องแอป
อืม
เป็นคล้ายๆอย่างนั้นแหละของผมจะเป็นแบบว่าข้างนอกผมก็ร่าเริงพูดจาก็กับเพื่อนปกติแต่พอกลับบ้านผมก็ต้องสำรวมหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะเออแปลกดีเนอะเป็นคนที่เพิ่งรู้จักมุกตลกตอนตัวเองเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยว่าเอาเขาเล่นมุกกันแบบนี้ได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
บางทีผมได้รับมุกอะไรไม่ค่อยทันไงเพราะแบบไม่เคยเล่นอ่ะผมโตมาผมไม่เคยเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย